ครับวันนี้มาดูข้าวแปลงนา ใช้ใบหยก ใช้กิ่งทอง ตอนนี้ข้าวอายุได้ หนึ่งเดือนวันนี้ครับ หว่านใบหยกไป เมื่อวันที่สิบเก้า วันนี้ได้หนึ่งเดือนพอดีครับ ข้าวไม่ต้องซ่อมเลยครับปีนี้ขึ้นดีมาก อีกประมาณ สามสี่ วัน จะฉีดกิ่งทองครับ ดูครับ สวยงามครับตอนนี้ ไม่มีแมลงเลยครับ ฤดูกาลนี้ไม่ต้องซ่อมครับ แปลงนาติดต่อกัน ทางท้ายนาเขากำลังซ่อมเลยครับ ใช้เคมี ยังเดินไม่ถึงครับ แต่ของเราไม่ต้องซ่อมขึ้นได้หมดครับ ข้าวเสมอดี ขึ้นได้ดีมากครับ ข้าวหอมปทุมครับปีนี้ ใส่ข้าวหอมปทุมธานีหนึ่งครับ